สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกและของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ต้นกับนิกในทุกๆคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้จะมีงานชิ้นไหนที่โดนใจแล้วก็ น่า CF กันบ้างก็ตามต้นมาเลยเดี๋ยวเราไปรับชมของสวยๆวันนี้กันดีกว่าครับ แหวนดอกไม้ทับทิมประดับเพชรข้างนะครับ งานหวานมากๆเลย ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 4.34 กรัมประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ แล้วก็เพชรจำนวน 7 เม็ด รวม 83 ตังค์ขนาดแหวน 51.5 ราคาขายนะครับ 26,900 บาทสวยงามแล้วก็ดูอ่อนหวานละมุนมากๆเลยสำหรับชิ้นงานนี้นะครับ จุดเด่นเนี่ยอยู่ที่ตัวทับทิมฮะ ทับทิมพม่าสีชมพูหวานฉ่ำนำมาจัดเรียงนะครับ ขึ้นรูปเป็นกลีบดอกไม้ แล้วก็ตรงกลางจะประดับด้วยเกสรเพชรนะฮะ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็ดู แวววาวนะครับ ด้วยเพชรเม็ดใหญ่ขาวเล่นไฟแล้วก็ข้างในนะฮะ สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยเช่นเดียวกัน รูปทรงของแหวนเนี่ยใส่แล้วทำให้นิ้วของเราเนี่ยดูเต็มหน้านะครับ แล้วก็ก้านแหวนตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดี ขนาดเทียบกับหน้านิ้วเป็นขนาดที่ใช้งานได้จริงนะครับ ทั้งการใส่ทำงานใส่ออกงานนะครับ ใช้ได้ในทุกๆโอกาสกับแหวนทับทิมงานหวานๆนะครับ ดูสิฮะ สีของทับทิมเนี่ยหวานฉ่ำแล้วสีของเขาเด่นแล้วก็โดดเด้งออกมาจากตัวเรือนเลย ถ้าพี่ๆเป็นอีกหนึ่งท่านที่ชอบทับทิมสีหวานๆ CF นะครับ เข็มกลัดน้องหมางานเก่าต่างประเทศนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 14K น้ำหนักรวม 8.25 กรัม หน้ากว้างของตัวเข็มกลัด 2.5 คูณ 2.8 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 18,500 บาท งานสวยมากๆชิ้นนี้นะครับ เป็นงานต่างประเทศเป็นงานเก่า มีความละเอียดของชิ้นงาน ตัวเข็มกลัดเดือยล็อกเป็นเดือยสลักหมุนล็อกนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีทั้งตัวเรือนแล้วก็ตัวเข็มเนี่ยพร้อมใช้งานมากๆเลย ความละเอียดของชิ้นงานแบบงานเก่าต่างประเทศ พี่ๆดูที่ดีเทลนะครับ สุนัขนะฮะ เขาจะมีลวดลายแล้วก็มีความพริ้วไหวทำเป็นลายขนของสุนัขนะครับ แล้วก็ขนาดเนี่ยกำลังสวยใส่นะครับ กลัดกับชุดอะไรเนี่ยก็ดูดีดูแตกต่างแน่นอนสำหรับพี่ๆนะฮะที่ชอบใช้เข็มกลัดหรือว่าสะสมงานเข็มกลัดเก่าอยู่แล้ว เข็มกลัดชิ้นนี้ไม่อยากให้พลาดเลย 1. ได้ชิ้นงานที่สวยมีรายละเอียด 2. เป็นงานเก่าต่างประเทศไม่เหมือนใครแน่นอนครับ สร้อยคอพร้อมจี้บลูโทพาสประดับไม้กางเขนเพชรงานน่ารักเหลือเกิน ตัวเรือนนะฮะสายสร้อยจะเป็นทองคำอิตาลี 75% แล้วก็ตัวจี้จะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 7.54 กรัม ส่วนที่เป็นจี้นะครับจะประดับด้วยบลูโทพาสแล้วก็นำเพชรเนี่ยมาประดับตรงกลางเป็นรูปไม้กางเขน ประดับเพชร 7 เม็ดรวม 7 ตัง ความยาวนะฮะของสายสร้อย 16.5 นิ้ว ราคาขายเพียง 15,900 บาท น่ารักนะครับชิ้นนี้ถ้าพี่ๆนะครับเป็นอีกหนึ่งท่านที่ชอบงานน่ารักน่ารักนะครับสร้อยคอหวานๆชิ้นนี้น่าจะตอบโจทย์มากๆเลย ตัวชิ้นงานเนี่ยโดดเด่นด้วยตัวจี้นะครับจะใช้ช่างที่มีฝีมือนำมานะฮะมาประดิษฐ์ประดอยขึ้นรูปโดยที่ตรงกลางเนี่ยเขาจะฝังด้วยตัวเพชรทำเป็นรูปไม้กางเขน ไม่ว่าพี่ๆนะครับ จะนับถือศาสนาคริสต์หรือว่าไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ก็สามารถที่จะใช้จี้ชิ้นนี้นะครับมาประดับเพื่อเพิ่มความสวยหวานแล้วก็ความน่ารักได้เลย สายสร้อยนะครับเป็นสายสร้อยเส้นเล็กๆแล้วก็มากับจี้ขนาดพอดีกันเหมาะมากๆกับการ ใส่นะครับในวันที่เราต้องการความเบาๆความน่ารักเนี่ยชิ้นนี้ช่วยเติมเต็มได้แน่นอนที่สำคัญราคาเบาอีกด้วยกด CF กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ จี้พระเศรษฐีนวโกฏกรอบเพชรกรอบทองคำ 75-90% นะฮะองค์พระเศรษฐีนวโกฏเนื้อทองคำน้ำหนักรวมทั้งองค์ 10.50 กรัม ประดับเพชร 29 เม็ดรวม 60 ตังหน้ากว้างจี้อยู่ที่ 1.9 คูณ 3.1 เซนติเมตร ราคาบูชา 31,500 บาท สวยงามนะครับ แล้วก็เปี่ยมไปด้วยพลังจริงๆเลยสำหรับองค์พระเศรษฐีนวโกฏนะครับ องค์พระเศรษฐีนวโกฏเนี่ยเผื่อพี่ๆหลายท่านนะครับจะยังไม่ทราบในพุทธคุณนะครับ ท่านเนี่ยมีคุณทางโชคลาภมากๆเลยอำนวยลาภสักการะและความร่มเย็นเป็นสุขแก่ผู้เลื่อมใสบูชานะครับเป็นที่สุดแห่งพุทธคุณด้านมหาเศรษฐีร่ำรวยมั่งมีทรัพย์ มีความเชื่อกันว่านะครับถ้าผู้ใดได้กราบบูชาพระเศรษฐีนวโกฏจะเป็นผู้มีอำนาจบารมีและก็ส่งผลให้มีความเจริญในโภคทรัพย์เงินทองหน้าที่การงานมีแต่ความสำเร็จก้าวหน้ามั่นคงตลอดไปขนาดของท่านกำลังดีใส่บูชากำลังสวยใส่ได้ทุกวันครับ แหวนเขียวส่องเรือนเพชร ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ 14K น้ำหนักรวม 3.25 กรัม ประดับตรงกลางนะฮะด้วยเขียวส่องจันทร์แล้วก็ประดับเพชร 12 เม็ดรวม 60 ตังค์หรือตกเม็ดละ 5 ตังค์เลยนะครับ ขนาดแหวนอยู่ที่ 52 ราคาขายเพียง 18,900 บาท เป็นชิ้นงานหวานๆน่ารักใส่นะครับติดนิ้วได้เลยสำหรับพี่ๆนะครับที่อาจจะกำลังมองหาซื้อแหวนเขียวส่องสักวงหนึ่งในราคาที่ไม่สูงจนเกินไป แล้วก็รูปทรงเป็นรูปทรงที่ใส่ง่ายๆ แล้วก็ใช้งานได้ในทุกๆโอกาส วงนี้นะครับต้นแนะนำเลย ชิ้นงานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ทั้งก้านแหวนแล้วก็ตัวเรือน เขียวส่องจันทร์จะเป็นเขียวส่องสีเข้มนะครับ แล้วก็มีประกายในเนื้อพลอยนะครับ รวมถึงส่วนที่เป็นเพชรเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟข้างในตำหนิน้อยเช่นเดียวกัน งานสวยๆแล้วก็ดีไซน์แบบเรียบๆแบบนี้นะครับ ใครใส่ก็สวยไม่ว่าจะ หยิบมานะครับ ใส่ในโอกาสใดๆก็แล้วแต่ดูดีน่ารัก ไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงแต่ได้งานที่ดูมีคุณภาพนะครับ แล้วก็ อยู่ในสภาพที่ดีแบบนี้เห็นไหมฮะ ตัวเขียวส่องจะเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้เลย งานดีจริงๆ CF ได้เลยนะครับ จี้พระนาคปกทองคำกรอบเพชรนะครับ กรอบทองคำ 75-90% องค์พระนาคปกเนื้อทองคำน้ำหนักรวม 11.52 กรัมประดับเพชร 29 เม็ดรวม 58 ตังค์หน้ากว้างอยู่ที่ 2.1 คูณ 3.6 เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง 32,500 บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานสวยสมบูรณ์ องค์พระลวดลายคมชัดประทับแบบลอยองค์ในกรอบกันน้ำเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟข้างในนะครับของเพชรสะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยนะครับ โดยรวมของชิ้นงานก็คือสวยแล้วก็น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งเลย พี่ๆหลายท่านนะครับที่อาจจะยังไม่ทราบว่าพระนาคปกท่านมีพุทธคุณด้านใดนะครับ เรามีความเชื่อว่าพุทธคุณของท่านเนี่ยจะมีพลังในด้านของการช่วยรักษาแล้วก็บำบัดนะครับ การเจ็บป่วยทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจ ขนาดนะครับเห็นไหมฮะขนาดกำลังสวยเลยไม่ว่าจะใส่บูชานะครับกับสร้อยคอทองคำหรือสร้อยคอห่วงเพชรใดๆก็แล้วแต่กำลังดีสวยแน่นอนครับ กำไลข้อมือลายเกลียวเชือกประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 30.60 กรัมนะฮะ ประดับเพชร 20 เม็ดรวม 1.60 กะรัตหรือตกเม็ดละ 8 ตังค์ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของตัวกำไลเนี่ยจะอยู่ที่ 5.5 เซนติเมตรราคาขาย 89,500 บาท คุ้มมากๆ แล้วก็ราคาถูกมากๆเลย พี่ๆดูสิครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ย ด้านหน้าเขาจะทำเป็นลายเกลียวเชือกนะครับ มาผูกกัน ดูอ่อนหวานแล้วก็อ่อนช้อย ส่วนตัวก้านพี่ๆดูลายของเขาจะทำเป็นลายถักเหมือนเปียนะครับ ส่วนที่เป็นก้านแล้วก็ใส่ง่ายด้วย เพราะว่า ตัวล็อกเนี่ยเขาจะทำอยู่ที่ด้านล่าง แล้วก็ แกะสลักตัวล็อกออกแล้วก็เปิดแล้วก็ใส่เข้าไปใส่ง่ายแล้วก็แน่นหนา เพราะว่าตัวล็อกเขาจะเป็นแบบ2ชั้นนะครับ เสียบแล้วก็มี ก้ามกุ้งนะครับ คอยล็อกด้านข้างอีกทีหนึ่ง เพชรที่ประดับต้นวัดหน้าเพชรได้ตกเม็ดละ8ตังขาวเล่นไฟแล้วก็ข้างในตำหนิน้อยนะครับ โดยรวมของชิ้นงานเนี่ยน่ามีไว้ใช้จริงๆ นอกจากนะครับราคาที่ถูกแล้วก็คุ้มมากๆแล้ว ชิ้นงานเนี่ยเขายังดูดีรับรองเลยว่าชิ้นนี้นะครับ พี่ใส่ไปเนี่ยจะต้องแตกต่างดูดีแบบมีรสนิยม แตกต่างจากคนอื่นแน่นอนครับ ดูที่ชิ้นงานสิครับ จะไม่เหมือนกับกำไลทองประดับเพชรทั่วไป เขามีดีไซน์นะครับ บอกเลยว่าต้องใช้ช่างที่มีฝีมือ เจ้าของเดิมเนี่ยใส่แล้วก็เก็บรักษาอย่างทนุถนอม แล้วก็งานสวยอยู่ในสภาพที่ดีจริงๆ นานๆได้มาทีนะครับ CF ได้เลยครับ แหวนโล่เพชรนะครับ ตัวเรือนเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 13.18 กรัมประดับเพชรรวมทั้งวงอยู่ที่ 4.59 กะรัตแบ่งเป็นเพชรยอดเนี่ยจำนวน 14 เม็ดรวม 1.84 กะรัตหรือตกเม็ดละ 13 ตังนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรปริวานะฮะอีก 140 เม็ดรวม 2.75 กะรัตขนาดแหวน 57 ราคาขายเพียง 95,500 บาท คุ้มอีกแล้วนะครับ เป็นแหวนเพชรวงใหญ่หน้าตาแล้วก็ความสวยงามเนี่ยเป็นแสนเลย แต่ชิ้นนี้ต้นได้มาถูกก็อยากส่งต่อให้พี่ในราคาที่ถูกนะครับ ทุกชิ้นของทางร้านเนี่ยถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยพี่ๆจะสังเกตได้เลยว่า ส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกมากๆ เพราะว่า ของทางร้านเนี่ยอยากจะให้พี่ๆได้งานเป็นชิ้นเป็นอันในราคาที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะครับ ตัวเพชรพี่ๆเห็นเลยว่าขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้นะครับ มีประกายแล้วก็ข้างในเนี่ยมีตำหนิบ้างเล็กน้อยโดยรวมถือว่าคุ้มมากๆเลยกับราคานี้ใส่เต็มหน้านิ้วแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ เดี๋ยวดูเทียบกับหน้านิ้วต้นในระยะไกลก็ได้นะครับ ว่าใส่แล้วก็จัดเต็มจริงๆ เดี๋ยวค่อยๆดูนะครับ ความสมบูรณ์ของชิ้นงานนะครับ ก้านแหวนแล้วก็ตัวเรือนไม่บุบบี้ แล้วก็เพชรอย่างที่ต้นได้แจ้งไปนะครับ ว่าเม็ดยอดตรงกลางเนี่ยเห็นเป็นเม็ดเลย เพชรตกเม็ดละ 13 ตังเม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็แต่ละเม็ดเนี่ยเล่นไฟดี ทั้งเพชรยอดแล้วก็เพชรบริวารนะครับ แข่งแสงแข่งไฟกันน่าดูเลย ที่สำคัญเลยใส่เต็มหน้านิ้วแบบนี้ ราคานะครับ อย่างที่ได้แจ้งไปว่าชิ้นนี้เนี่ยสุดคุ้มมากๆ ถ้าพี่ๆเป็นอีกหนึ่งท่านที่ชอบงานแหวนเพชรหน้าใหญ่ๆ กดจองมาได้เลยครับ ต่างหูลูกปัดทวาราวดีพวงองุ่นนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยเม็ดลูกปัดทวาราวดีหลากสีนะครับ แล้วก็น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 9.74 กรัม ความยาวตั้งแต่ห่วงเกี่ยวจนถึงตุ้งติ้งล่างสุดประมาณอยู่ที่ 4.1 เซนติเมตรนะครับ ราคาขายเพียง 15,900 บาท น่ารักเหลือเกินสำหรับงานลูกปัดทวารวดีชิ้นนี้นะครับ ชิ้นงานเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบห่วงเกี่ยวใส่ง่ายๆ แล้วก็ตัวตุ้งติ้งด้านล่างเนี่ยทำเป็นรูปพวงองุ่น โดยที่แต่ละเม็ดขององุ่นเนี่ยจะใช้ลูกปัดทวารวดีหลากสีนำมาเกาะทองนะครับ ตัวทองที่นำมาเกาะอยู่ในสภาพที่ดี ไม่แตกร่อนออกมา แล้วก็เม็ดลูกปัดนะครับ สีสวยหวานมากๆเลย ใส่ยังไงก็น่ารัก ไม่ว่าพี่ๆนะครับจะเป็น คอลูกปัดอยู่แล้ว เป็นสายลูกปัดแบบสะสมชอบมากๆอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งนะครับ อยากลองใส่หรือกำลังมองหาต่างหูสักคู่หนึ่งนะครับ แบบราคาไม่แพงเป็นแบบคู่ใหญ่ๆเป็นตุ้งติ้ง ชิ้นนี้ต้นแนะนำเลย ใส่ยังไงก็น่ารัก ใส่ยังไงก็ดูดี เนี่ยเห็นไหมฮะ วงองุ่น ช่อใหญ่ไม่เล็กเลยนะครับ เห็นชัดแน่นอนแล้วก็ราคาดีอีกด้วย ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหาซื้อต่างหูแบบนี้นะครับ ในราคาที่ไม่สูงก็ชิ้นนี้ต้นแนะนำ สภาพดี งานสวยแล้วก็พวงองุ่นใส่เอาเคสเรียกความอุดมสมบูรณ์ได้อีกด้วยครับ
พี่ๆท่านไหนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันนะครับ ร้านเพชรทองบุญพิทักษ์จัดจำหน่าย เครื่องประดับมือสองทั้งงานเก่างานโบราณ แล้วก็งานจิวเวลรี่นะครับ ทุกชิ้นมีใบรับประกันจากทางร้านให้สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมเพิ่มเพื่อนกันมานะครับ เพราะว่าเวลาสั่งซื้อเนี่ยพี่ๆแคปรูปภาพแล้วก็กดมาสั่งซื้อทางไลน์ได้เลย โดยการเพิ่มเพื่อน ID ไลน์ของทางร้านย้ำอีกทีนะครับ ตามด้านล่างนี้ @boonpitak @boonpitak วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งแล้วพบกับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้ในช่วงบ่ายนะครับ บ๊ายบาย